ถ้าพูดถึงการกินอาหารจีน joy ๆ ไหว้พระเดินช้อปปิ้งเพลินๆ คิดว่าฮ่องกงน่าจะต้องเป็น destination แรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงแน่ ๆ เพราะว่าเขาเป็นทั้งเมืองที่มีความทันสมัย และวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ และแน่นอนว่าค่าครองชีพเองก็สูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยด้วยค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปตะลุยเที่ยวและกินกันแบบ non stop เลยนะ คัดมาให้แล้วนะคะ ทั้งร้านอาหารที่ฮอตฮิตและวัดไหว้พระสำหรับขอพรเสริมความปังอัปเดตฮ่องกงปี 2023 กันค่ะ ฮ่องกงแล้วนะคะ ทริปนี้นะคะ เป็นทริปแรกหลังโควิดเลย ไม่ได้มาฮ่องกงนานมากนะคะ แล้วก็ทริปนี้มีแผนเจอเพื่อนด้วย แล้วก็พักผ่อนจริงๆ คือแบบอยากเอาตัวเองออกมาจากกรุงเทพบ้าง เพราะว่าไม่งั้นก็จะทำงานตลอดเวลานะคะ เราไม่ได้มีแผนอะไรมาก เพราะว่าตั้งใจมากินกินเที่ยวเที่ยวพักผ่อนนะคะ ไม่ได้อยากจะ plan แน่นขนาดนั้น ฉะนั้นก็ปล่อยจอยนะคะ แต่ว่าเย็นนี้เรามีแผนไปกินดินเนอร์ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นไหว้พระซะส่วนใหญ่ เพราะจริงๆ ภารกิจหลักของทริปนี้ก็คือไหว้พระนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแบบน่าจะไปวัดไหนกันบ้างนะคะ อันนี้คือมาไหว้แบบของานขอความรักด้วยนิดหน่อย แล้วก็ชีวิตดีๆนะคะ ก็ใครที่อยากจะมาไหว้พระที่ฮ่องกงนะคะ เตรียมจดพิกัดได้เลยจ้า ร้อนมาก เมื่อกี้นะคะ นั่งรถไฟมา แล้วก็เดินมาประมาณเกือบ 10 นาที ถึงร้านแล้ว แต่ว่าร้านยังไม่เปิด เพราะว่าเรา make booking ไว้ 6 โมงตอนร้านเปิดเลยนะคะ ที่นี่เขาจะแบบมีเปิดเป็นรอบๆนะคะ ฉะนั้นต้อง booking มาก่อน เราต้องใส่ข้อมูล credit card ด้วย ฉะนั้นใครที่จองต้องมานะ ไม่งั้นก็จะโดนปรับนะคะ นี่เวลาที่คุณสามีหามานะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างจ้า รออีกประมาณ 5 นาทีได้เข้าร้าน
สำหรับร้าน Ho Lee Fook นะคะก็เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ Modern Twist นะคะเป็นร้านที่กำลังฮอตอยู่มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ใครต้องการไปกินนะคะ แนะนำให้จองไปก่อนเลยนะคะ ของเราก็ด้วยความที่ไปกัน 2 คนก็สั่งเมนูไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าที่สั่งมาคืออร่อยทุกเมนูนะคะ ทั้งของคาวของหวานของคาวเนี่ยเราสั่งมาโปโทฟูนะบอกว่าอร่อยมากๆ คือรสชาติมันจัดจ้านมีความลิ้นชาหม่าล่าเบาๆนะคะ ส่วนอีกจานนะคะ เน้นโปรตีนก็จะเป็นเนื้อห่านแล้วก็หมูแดงค่ะ จะบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยนุ่มมากๆ รสชาติอร่อยมากๆ แล้วก็ซอสเขาก็มาเทให้บนโต๊ะเลยนะคะ คือดีสุดๆ กินข้าวก็ต้องตามด้วยหวานนะคะ มื้อนี้เราจบด้วยของหวานธีม breakfast นะคะ ก็จะมาเป็นไอศครีมนะคะ เสิร์ฟบนซีเรียลแล้วก็มีราสเบอร์รี่วางอยู่นะคะ คืออร่อยมากๆ ความหวานความเปรี้ยวมันตัดกันได้ดีมากๆเลย คือจบมื้อได้ฟินสุดๆ
อันนี้ take 3แล้วคือร้านเสียงดังมาก ตอนนี้เรามากิน breakfast อยู่ใกล้ๆโรงแรมนะคะ เดินมาประมาณ 5 นาที ก็จะเป็นแบบเรากินเป็น vegetarian breakfast แล้วก็อันนี้เป็น crab meat omelette นะคะแล้วก็มีคนอยู่ข้างหลังจะไปอีกแล้วจ้ะ ฟาสวุ่นวายมาก มาถึงก็ต้องเปลี่ยนโต๊ะเลยจ้า อันนี้เป็น oat milk latte แต่ว่าฮ่องกงแพงอะไม่ได้เที่ยวฮ่องกงนานมาก รู้สึกว่าแบบทุกอย่างราคาสูงไปหมดเลย อย่างมื้อนี้ก็ประมาณ 1,200 อย่างเมื่อวานก็ 5,000 ที่พีคคือลืมเอากระเป๋าตังค์มาด้วย <laughs> ปกติเป็นคนที่ชอบ travel light นะ แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะ travel light ขนาดนี้ ถึงแล้วจ้าวัดแรกวัดกวนอิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืมเงินเจ้าแม่กวนอิมกันก่อนนะคะ วันนี้จะไปทั้งหมด 3-4 วัด เดี๋ยวดูก่อนว่าฟิตได้เท่าไหร่
สำหรับวัดแรกที่เรามานะคะ ก็คือวัดเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮัมนั่นเอง เป็นสถานที่ที่คนนิยมมาขอพรด้านการเงินมากๆเลยนะคะ โดยที่เขาจะมีวันเปิดทรัพย์ด้วยนะ หรือวันยืมเงินเทพเจ้า พิธีที่ 1 ปีมีแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ที่นี่นะคะ คนเขาจะนิยมมาไหว้ขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองค่ะ
อยู่หน้าวัดนะคะ ตอนนี้เพิ่งไหว้เสร็จแล้วจะบอกว่าคนที่มาช่วงนี้คือควรจะแบบใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนิดนึงเพราะว่ามันร้อนมากแล้วด้านในคือทั้งธูปทั้งควันทั้งเทียนอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าใครที่จะมานะมันก็มีคือเขาจะมีเซตไหว้ให้ขายในวัดเลย จะมีตั้งแต่ประมาณ 30 ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ rate จะอยู่ประมาณแบบ4-5 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ก็เลือกตาม budget ของเรานะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบป้าย instruction ให้หมดเลยว่าต้องทำอะไรไหว้ตรงไหนจุดธูปจุดเทียนขั้นตอนยังไงนะคะ ก็ไม่ต้อง worry เลยแต่ว่าใครที่สนใจมาไหว้นะ เดี๋ยวเราจะแปะ instruction คร่าวๆไว้ให้ใน description box นะคะ สามารถดูได้เลย วันนี้น่าจะไหวแค่ประมาณ 2 วัดอะเพราะว่าอากาศร้อนมาก แล้วก็คือควันแล้วก็เทียนอะไรมันแบบแอบร้อนนิดนึง เราอยากจะทำบุญแบบใจเป็นบุญเนาะก็เดี๋ยวดูกันว่าได้กี่วัด วัดที่ 2 แล้วดูหน้าด้วย ความยมของวัดแรกยังไม่หายถึงวัดที่ 2 แล้วจ้ะแล้วคือยางมัดผมขาดด้วยไปต่อกันวัด 2
สำหรับวัดที่ 2 ของวันนี้นะคะ ก็คือวัดเชกง Temple นั่นเองนะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงแม่ทัพเชกงที่เก่งมากๆในสมัยราชวงศ์ซ่งค่ะ คนนิยมมาขอพรเสริมดวงขอโชคลาภและแก้ชงกันแบบรอบด้านเลยนะคะ มาที่นี่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือการหมุนกังหันทองคำนำโชคค่ะ เพราะเชื่อกันว่าการหมุนกังหันเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะ
เราต้องการที่พักพิงนิดนึงเพราะว่าเราซื้อทาร์ตไข่มาแล้วก็ไม่มีที่กินแล้วร้านอาหารในห้าง MTR Mall ก็คือเต็มทุกร้านคิวยาวทุกร้านคิดว่าไม่ไหวคือหิวข้าวมากแล้วก็ ไม่ได้อะช้าไม่ได้เลยแม่ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินข้างนอกดีกว่าเพราะว่าในห้างไม่ไหวจ้า จริงๆแล้วว่า ของที่ไทยมันอร่อยเว้ย
เนื่องจากห้างที่เราไปนะคะ เปิดใหม่แล้วก็มีคิวยาวทุกร้านเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเดินออกจากห้างมาเพื่อมาหาอาหารง่ายๆ จบเป็นร้านนี้นะคะ ร้านอาหารที่แบบกึ่งๆตามสั่งนะคะ ที่เราสั่งมาก็จะเป็นเมนูแบบ local มากๆนะคะ เป็นเหมือนหมูปั้นก้อนทอดแต่มันมาเป็นแบบแผ่นๆนะคะ แล้วก็สั่งมากินกับผัดผักแล้วก็ไข่ดาวนะคะ บอกเลยว่ารสชาติก็ดีอยู่นะ แล้วก็กินง่ายราคาก็ถูกมากๆด้วยค่ะ
คนมาถึงแล้วค่ะ เมื่อกี้เรานั่ง Uber มา 20 นาที ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
Tsz Shan Monastery.
Tsz Shan Monastery ก็คือเป็นที่ปฏิบัติของสงฆ์แต่ว่าสวยมาก สวยที่สุดแล้วใน 3 ที่ที่เรามาไปมาวันนี้ คือมัน outdoor มากทุกคนสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่ใส่ขาสั้นมานะคะ ก็ต้อง เป็นลุคประมาณนี้ อย่างเราก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว เราเลยใส่กระโปรง มาแล้วก็ซื้อเสื้อเปลี่ยนเมื่อกี้นะคะ
ส่วนวัดที่ 3 ของเรานะคะ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ เพราะว่าเรามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อันดับ 2 ของโลกกันค่ะ เป็นวัดที่อยู่เขตชานเมืองนะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาบรรยากาศเนี่ยเงียบสงบมากๆร่มรื่นมากๆด้วยนะคะ และยังมีส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่เก็บวัตถุโบราณเกี่ยวกับพุทธศาสนาไว้ให้ได้เข้าชมอีกด้วยค่ะ ส่วนที่นี่นะคะเขาก็พิเศษมากๆนะคะ เขาจำกัดจำนวนคนเข้าชมวันละ 500 คนเท่านั้นนะคะ ต้องกดออนไลน์กันไปก่อนเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ให้นำเนื้อสัตว์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็อาหารเข้าไปด้วยนะคะ ต้องแต่งกายสุภาพนะคะ ไม่ใส่เสื้อแขนกุดขาสั้นแล้วก็ให้ศึกษาข้อมูลไปก่อนนะคะ ทางออนไลน์ได้เลย
คือแต่ละจุดเขาก็จะมีเหมือนเป็น mission ให้ทำประมาณนั้น เพื่อมันจะแบบจะมีคำสอนของแต่ละ station นะคะ แล้วก็มาเก็บสแตมป์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องทำให้ครบแล้วก็จะมีคำสอนคือให้ความรู้อะไรสักอย่างก็ดีมาก Station นี้ก็เป็นแบบ confess สิ่งที่เราทำผิดอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่อยากทำอีกเคยทำผิดก็เขียนไว้แล้วก็เอามาใส่กล่องตรงนี้ได้ ใครที่เป็นสายบุญสายทำบุญชอบไหว้พระนะคะ ก็แนะนำให้ทำจองเข้ามาก่อนเลยสามารถจองได้ออนไลน์นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างใน description box นี่เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ ใหญ่ที่ 2 ของโลกนะ แต่อากาศคือ ร้อนจริง ใครที่จะใส่แขนสั้นก็เอาผ้าคลุมมาด้วยนะคะ ก็จบวันแล้วนะคะ ใกล้จบแล้วแหละ คือเดินเกือบรอบแล้วนะคะ ก็ได้สแตมป์เกือบหมดแล้ว จะบอกว่าสำหรับคนที่เป็นแบบสายบุญชอบทำบุญชอบไหว้พระนะคะ ตรงนี้คือดีมากๆ นอกจากว่าจะได้ไหว้พระแล้วนะ ก็คือเขายังจะมีคำสอนดีๆ ที่สอดแทรกในพวก activity อย่างที่เราไปสแตมป์อะคือแต่ละ station เขาก็จะมีบอกว่าแบบควรจะทำอะไร แล้วมันเป็นเหมือนสอดแทรกคำสอนไปด้วย คือเราว่ามันต้องทำไปแล้วก็คิดตามไปด้วย มันถึงจะได้บทเรียนอะไรสักอย่างค่ะ เหมือนกิจกรรมที่เราไปทำแล้วเราชอบมากๆของที่นี่ก็คือไปเขียนคำสอน แต่จริงๆมันเป็นภาษาจีนฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงสารทั้งหมดหรอก แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือแบบสมาธิเนาะ การอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เราว่าทำให้มันนิ่งสงบใครที่แบบมาวัดมาไหว้พระแล้วก็อยากได้บรรยากาศที่เงียบสงบจริงๆ ไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านนะคะ ก็แนะนำมากๆที่นี่คือที่นี่กว้าง มากคือดูดิ แล้ววิวสวยมากคือสถานที่สวยมากกิจกรรมดีมากๆนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าจะได้อะไรกลับไปมากกว่าแค่การแบบทำบุญไหว้พระเฉยๆได้ข้อคิดดีๆกลับไปแน่นอนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมทำจองกันมาก่อนนะคะ สภาพยมมาก มาดินเนอร์แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมากิน Max Noodle มีคนคอมเมนต์มาใน IG แนะนำร้านนี้นะคะ แล้วก็ใกล้โรงแรมเราพอดีด้วย มีเป็นเมนูแบบเกี๊ยวน้ำ มีซุป มีบะหมี่อะไรด้วยนะ เมนูแบบน่าสนใจดี คือเราเนี่ยตั้งใจแวะมากินก่อนเพราะว่าตัวเหนียวมาก แล้วก็คิดว่าถ้าอาบน้ำเสร็จก็คงจะเหนื่อยจะง่วงนะคะ ก็เลยรวบให้จบ ใครที่แบบอยากพักที่ Tube Hotel มาแล้วนะคะ ร้านนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวลองกินแล้วมารีวิวว่าควรมาไหม แต่ว่าเขามีเป็นเซตๆด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้เราสั่งเซต A ไปก็จะมีบะหมี่เกี๊ยว แล้วก็มีเซตเกี๊ยวใช่ปะแล้วก็มีผัก เราสั่งน้ำเต้าหู้เย็นมาด้วยอร่อย All day breakfast ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอะโวคาโดกับ poached egg กิน vegetarian มา 2 วันแล้ว เพราะว่ามื้อเที่ยงกับมื้อเย็นคือแน่นๆ จุกๆ จ้า ต้องโด๊ปด้วยมื้อเช้าหน่อย
เช้านี้นะคะ เราไปทาน breakfast มาเมื่อกี้แถวๆโรงแรมอร่อยเลยนะคะ ร้านชื่อ 101 Binary นะคะ ก็จะเป็นแบบ breakfast ทั่วไปนะ แต่ว่าจะเน้นแบบ healthy carb น้อย แล้วก็รสชาติดีมากเลยนะ คิดว่า เดี๋ยวอาจจะได้มีไปซ้ำนะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงแรมมากเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาทำก่อน ไปเจอเพื่อนเที่ยงนี้ก็คือ การไป Peak Tram เอาจริงๆไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนเลยนะ แต่ว่ามันดูเป็นเหมือนอะไรที่ควรมาทำช่วงนี้นะคะ ก็เลยกำลังจะเดินไปเมื่อกี้นั่ง tram มา นั่ง train ต่อ tram มา แล้วก็กำลังจะเดินต่อไปนะคะ เช้านี้ฝนตกอะอากาศก็จะเหนอะๆนิดนึง แต่โชคดีที่เราใส่ sneaker มา ยังไงเดี๋ยวไปเจอที่ Peak Tram ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เสียงดังมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า Peak Tram น่าไปไหม ควรตามไหมยังไง อันนี้เป็นราคาตั๋ว ถึงแล้วจ้า The Peak Tram ก็เอาจริงๆยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่เพื่อนก็บอกว่าควรจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ควรมา ตัวเพื่อนอะเป็นคนที่อยู่ฮ่องกงแต่ว่านางอยู่ฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอ
สุดท้ายคือเราซื้อตั๋ว return ก็คือจริงๆ คนที่อยากจะไปขึ้นแบบดูวิวสูงๆ ก็สามารถไปขึ้น Sky Terrace ได้ตรงข้างบน ก็คือมันเรานั่งจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน สามารถซื้อทั้ง Peak Tram แล้วก็ Sky Terrace ได้ แต่ว่าเราอะมีเวลาแค่นี้ ฉะนั้นเราจะไปแค่ Peak Tram อย่างเดียว ฉะนั้นเราซื้อ 2 คนนะ Peak Tram return อยู่ที่ 176 ดอลนะคะ ก็ใครที่อยากมาก็เตรียมเงินมา เอาจริงคือมานั่งกินกาแฟมานั่งกินข้าวเช้าตรงนี้ยังได้เลยแล้วว่ามันแบบวิวดีมากนะคะ นั่งแบบเพลินๆ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเหมือนแบบสถานีตำรวจที่เป็น headquarter นะคะ แล้วเขาเอามาทำเป็นแบบร้านอาหารนู่นนี่นั่น แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ area ส่วนกลางนะเขากำลัง set up exhibition อะไรก็ไม่รู้ นี่เรามากินชาไข่มุกนะคะ อันนี้เพื่อนพามากิน เดินมาไกลมากเลยอ่ะทุกคน Take yours.
Okay, I take mine.
Yeah. Classic black milk tea นะคะ กับไข่มุก
อ่ะเธอเอาไหมต่อไหม
เดี๋ยวเราจะไป M Plus นะคะ เย่สบายแล้วชีวิต มาถึงแล้วค่ะ M Plus เดี๋ยวจะไปดูศิลปะข้างในกันจ้า ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปนะคะ ก็มาชั้น 3 ได้ จะเป็นแบบโซน outdoor แล้วมันก็จะมีคิวแบบเนี่ยมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยอะคือแบบเขาถ้าจัด space ดีมาก แล้วตรงนี้คือจะบอกว่ามันมีพื้นที่เยอะมากๆ คือนอกจากตรงนี้แล้วยังมีแกลเลอรี่อีก 2 ที่ที่สามารถมองเห็นได้ แล้วก็จะมีสวนเต็มเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบ area สีเขียวมาทำกิจกรรมที่ไม่ใช่เดินห้างนะคะก็แนะนำมากๆเลยตรงนี้คือดีมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนี้กัน
สำหรับ Day 3 และ 4 นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะคะ เพราะว่าอยากจะ spend quality time ทั้งกับสามีแล้วก็กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่กำลังมี plan ไปฮ่องกงนะคะ แล้วก็อยากจะปักหมุดตามเที่ยวตามเนี่ย เราจะใส่ plan ต่างๆของเราไว้ให้ใน description box เลยนะคะ สามารถไปเที่ยวตามได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ทริปนี้ไปกับเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ